อยู่ที่จุดนี้ก็อยู่ที่สถานีชินจูกุครับ
อ่าตอนนี้ดูแลดูแล
นี่ครับ
ถูกแล้วมันต้องจับ
ชินจูกุครับ ชินจูกุ station ครับ ชินจูกุ station สถานีรถ สถานีรถบัสครับ ส่วนใหญ่ก็มาลงกันที่นี่เลยครับ นี่เป็นสวนหย่อมนะครับเป็นสวนหย่อมดอกไม้นะครับเป็นดอกไม้สวยๆนะครับนี่นะครับสวนหย่อมดอกไม้นะครับ แบบประมาณนี้ครับ
เนี่ยดิ้มลากพื้นเลยนะ
ที่เห็นอยู่นี่ก็ตู้ครับตู้หยอดเหรียญครับก็จะเอาอะไรก็ หยอดครับก็จะเอาอะไรก็หยอดได้นะครับหยอด กด กดหยอดเดินได้แล้วครับก็สะดวกสบายครับไม่มีคนขายครับ
แล้วยาว
หยอดเหรียญได้แปะ บัตรได้ครับ แล้วแต่สะดวก
เดี๋ยวรอบละสามสิบบาทเท่านั้นนะ ทะลุไปนู่นดีกว่านี่อยู่รอบนี้เหรอ ไปเลย
ส สถานีชินจูกุนี่กว้างครับนี่ประมาณนี้นะครับกว้างมากครับกว้าง
ไปทางนี้นะ
นี่
ทางนี้นะ
กว้าง คือเพราะมีคนมาลงกันที่นี่เยอะครับที่ชินจูกุครับจะมาลงสถานีนี้เยอะ เพื่อเข้าโตเกียวเมืองใหญ่ครับ ก็ เมืองใหญ่ก็คนก็ย่อมมาลงกันเยอะครับ เป็นเรื่องธรรมดา คือกฎของญี่ปุ่นครับ ถ้าเราไม่รีบเราต้องอยู่ด้านซ้ายแต่บางครั้งผมเองก็ลืมครับ คือคนก็รีบก็จะได้ไปด้านขวามือครับเราไม่รีบก็อยู่ด้านซ้ายแต่อย่างว่าเลยครับลืม บางคนก็ลงบันไดก็วิ่งลงครับ เรายืนเฉยๆเพราะมันบันไดเลื่อนนะครับ แต่ คนที่เขารีบเขาก็วิ่งอีกครับ
これ持ってこなかったら間に合った。
อืมก็ได้ไปนู่นแล้วครับ <laughs> ก็ลงบันไดเขาก็ไม่เดินก็วิ่งลงไปครับ เรายังไม่ถึงไหนต่อไหนที่ครับเรายืนนิ่งๆอืม คือคนญี่ปุ่นก็จะรีบร้อนนะครับก็ทำอะไรรีบรีบสังเกต แม้ตั้งลงบันไดเลื่อนเขาก็รีบเออแต่ก็ไปก็ไปทำงานนี่นะเราเองมาเที่ยวเราจะรีบทำไม เราไม่รีบแต่เขาไปทำงานเขาก็รีบ นี่แหละครับแดดเปรี้ยงแล้วครับแดดเปรี้ยงเปรี้ยงแล้ว แต่ก็ไม่ร้อนนะมันอุ่นมันอบอุ่นเดี๋ยวเดี๋ยว มามาดูดอกไม้นิดหนึ่ง นี่ครับดอกไม้ถ่ายดอกไม้ชมเออ ดอกไม้เกาะกลางครับสวยครับดอกไม้เกาะกลางก็ มันเป็นเมืองท่องเที่ยวนี่ครับเป็นเมืองท่องเที่ยวนี่ดอกไม้สวยๆครับ นี่เห็นไหม ที่นี่ชินจูกุครับชินจูกุ ครับ นี่ครับ ดอกไม้สวยๆนะครับนี่ ผมชอบครับดอกไม้สวยๆครับ นี่ นี่ก็สวยครับนี่ก็สวยครับซูมกันไกลๆเลยเลยละครับ ถ่ายมาเยอะแล้วครับดอกไม้เอาจุดนี้กันอีกแล้วครับนี่ครับ สวยจุดนี้ก็สวยครับนี่ครับดอกไม้ที่ชินจูกุครับ ไม่รู้ดอกอะไรครับแต่มันสวยครับ ถ่ายให้หมดแล้วครับ นี่ก็สวยอีกแล้วครับ ดอกไม้ที่ชินจูกุครับ นี่ครับ ชินจูกุ ที่นี่ชินจูกุเป็นที่ คนเยอะครับ แต่เราก็ไม่รีบครับ เรามาเที่ยวเราก็ไม่รีบ ก็ มันจะมี การประดับนี่
หมดอันนี้อะไร
ฮะ
ไม่รู้อะไร นี่
ว่า
แปลกดีนะ
กดรถโฆษณา
นี่เป็นการโฆษณาแต่อ่านไม่ออกไม่รู้อะไร
รถโฆษณา
เออเออเออเป็นโฆษณาแบบ แบบใหม่ที่นี่ชินจูกุญี่ปุ่นครับ นี่แหละครับก็ย่านที่เจริญแล้วครับย่านนี้ คนก็ย่อม เยอะเป็นธรรมดาครับที่ไหนเจริญก็คนก็มีเยอะ
เราต้องไป
นักท่องเที่ยวก็เยอะ
แยกไหนวะ แยก
นี่ผมจะถ่ายบรรยากาศให้ชมกันครับด้วยโกโปครับ นู่นตัวการ์ตูนที่ผมชอบครับนู่น ผมชอบนู่น นู่นครับการ์ตูนการ์ตูนครับการ์ตูนนะครับ นู่นการ์ตูนครับการ์ตูน สุดยอดการ์ตูนครับ ชินจูกุเป็นเมืองที่สวยงามครับไม่รู้เมืองว่าจังหวัดเต็มสวยครับ
ช่วยดู
มามามา
ไม่เอาเดินให้ดู
อืมต่อไปก็ดูตึกรามบ้านช่องกันครับนู่นครับ นู่นครับตึกรามบ้านช่องของที่นี่ครับ วิวทิวทัศน์ดีครับที่นี่ นี่ครับ เลนครับเลนของคนตาบอดครับ สีเหลืองคนตาบอดจะเดินที่สีเหลือง นี่ก็จะรู้เท้าว่า มันเป็น ที่ของเขาแล้วก็มีไม้เท้าด้วยประมาณนี้นะครับ เออแล้วถ้าสุด สุด ทางเขาจะเดินอย่างไรคนตาบอด อือส่วนนู้นก็สวยครับ สวยๆทั้งนั้นครับ ลงมาเที่ยวกันครับญี่ปุ่น วันนี้ก็ อุณหภูมิ อุณหภูมิเท่าไหร่นี่ อุณหภูมิยี่สิบครับที่ชินจูกุก็กำลังดีครับ เดินตากแดดก็ กำลังดี แต่ถ้าปั่นจักรยานคิดว่าคงจะออกเหงื่อนะ นู่นเป็นซอยครับซอย นี่ครับ สี่แยกไฟแดงครับสี่แยกสี่แยกไฟแดง ก็ประมาณนี้ ย้อนแสง ย้อนแสงอีกแล้วนี่ เราก็จะไปที่โรงแรมก่อนนะครับ โรงแรมโรงแรมที่สามแล้วที่จองไว้ โรงแรมนี้นอนสองคืนครับนอนสองคืน นี่นะครับวิธีข้ามทางม้าลายที่นี่ถ้า คนไอ้ที่รูปควาย คน ยังรูปควายสีแดงข้ามไม่ได้ต้องรอให้คนตัวสีเขียวก่อนครับเราจึง จะข้ามได้นะครับถ้าคนตัวเขียวเมื่อไหร่ก็รีบข้ามทันทีเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็มันดีครับมันเป็นระเบียบเรียบนู มันจะดังเปรี้ยวเปรี้ยวด้วยครับมันเป็น เสียงเตือนว่าข้ามสิข้ามสิข้ามสิ เขียวแล้วข้ามสิปลอดภัยเสียงนี้มันดังไปไกลนะครับนี่ครับ นี่ครับคนตัวเขียวคนตัวเขียวครับ คนก็รีบข้ามกันครับ คนก็เยอะก็รีบข้ามกัน เต็มครับ มันก็พร้อมเพรียงกันดีนะครับ ข้ามกันพร้อมเพรียงมากครับ ต่างคนต่างรีบกันเพราะคนญี่ปุ่นก็จะรีบแต่ตั้งนักท่องเที่ยวอย่างเรามันเอื่อยครับเอินเอื่อยเอื่อย ก็เราไม่รีบไปไหนนี่
Maybe
นี่แหละครับ เมืองท่องเที่ยวที่ผมประทับประทับใจแหละครับ ก็ญี่ปุ่นนี่แหละครับ ประทับใจมากที่สุดแหละครับ